สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ กลับมานานเลยนะครับ channel ยังอยู่นะครับ ยังมีแผนจะทำต่อเนื่องนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาก็ ไป ทำงานชิ้นหนึ่งที่อาจจะยัง เผยแพร่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำ log นะครับ หรือ SSlog ออกมานะครับก็จะขาดช่วงไปหน่อยนะแต่ก็ เห็นมีคน Subscribe เพิ่มเข้ามาก็ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ channel ก็เป็น channel ที่พูดเรื่องการ์ตูนพูดเรื่องสัพเพเหระที่เกี่ยวกับ การ์ตูน comic graphic novel อะไรพวกนี้นะครับก็ วันนี้ก็จะ เป็น log ที่บันทึกการทำงานนะครับที่ ทำ artwork ของการ์ตูนสั้นเรื่องหนึ่งเป็นการ์ตูนสั้นที่เขียนขึ้นใหม่ ในรอบแบบ หลายปีเลยจะว่าไปนะครับที่เขียนขึ้นมาจริงจังนะครับ ก็จะไม่ได้ยาวมากนะ10หน้านะครับชื่อ เรื่อง MangaSIN นะครับชื่อเหมือน หนังสือทำมือที่ผมเคยออกอยู่ หลายเล่มนะจริงๆเล่มนี้ก็คือ ตีพิมพ์นะครับหรือว่าลงในเล่ม MangaSIN เล่มหนึ่งเหมือนกันชื่อ MangaSIN Runaway ver นะครับ Runaway Version นะครับ ก็จะเป็น MangaSIN ที่ทำขึ้น ในการฝึกงานสำหรับนักศึกษาที่คณะนะครับคณะ Digital Art นะครับ แล้วก็ จะมีมืออาชีพเข้ามาร่วม3ท่านนะครับ ก็จะมีเพื่อนผมด้วยคุณทรงวิทย์เรื่องหนึ่งนะแล้วก็มีคุณขวัญ ซึ่งเป็นมือเขียน storyboard การ์ตูนความรู้อยู่แล้วแล้วก็เขียนการ์ตูนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็มาแจมกันนะมาอัปเดตมาอะไรกันแล้วก็ อีกคนนึงคือคุณแตงซึ่งเป็นสาย character design เป็นสายกราฟิกสายงานออกแบบนะครับก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาอีก5ท่าน นะครับ4ไม่ใช่ <laughs> จะจำผิดนะครับ ก็ทุกคนสุดท้ายแล้วก็จะเขียนการ์ตูนสั้นมาเรื่องหนึ่งนะประมาณ 16 ถึง 20 หน้าประมาณนี้อาจจะมียาวกันนิดนึงนะแล้วก็สุดท้ายก็จะมา รวมกัน ในเล่มนี้นะครับออกเป็น MangaSIN ละอันนี้เป็นแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ตอนนี้การ์ตูนก็เสร็จแล้วจริงการ์ตูนผมก็เสร็จจะเรียกว่าช้าที่สุด ก็ได้นะเพราะอย่างที่บอกมันไปติดงานชิ้นหนึ่งแล้ว แต่อันนี้ก็นั่งไล่ทำแล้วก็ตอนนี้เป็นการทำตัวหนังสือลงไปใน การ์ตูนนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ชื่อ MangaSIN ซึ่งเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งว่าอยากจะเขียนการ์ตูน ความรู้แหละนะครับ คือความตั้งใจแรกอ่ะคืออันนี้คือ การ์ตูนสอนเขียนการ์ตูน นะครับแล้วก็คิดไปคิดมาก็เอ๊ะจริงๆชื่อ MangaSIN เนี่ยก็น่าสนใจแล้วก็เอาคำว่า MangaSIN เนี่ย มาเป็น big idea นะครับ big idea คือ ไอเดียที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสดใหม่แล้วก็มี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับคือ MangaSIN เนี่ยเล่าอีกทีนะครับก็คือ มันเป็นไอเดียที่ว่าแต่ก่อนน่ะ การอ่านการ์ตูนและเขียนการ์ตูนมันเป็นเรื่องที่แบบ ผู้ใหญ่ก็จะห้ามนะครับผู้ใหญ่จะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ไร้สาระอะไรเงี้ย แต่ผมเนี่ยก็ ชอบอ่านการ์ตูนชอบวาดการ์ตูนมาตลอดมันก็จะมีปัญหารู้สึกแบบเอ๊ะทำไมถูกห้าม โตขึ้นมาแล้วก็รู้สึกมันทำไมมันเป็นเรื่องผิดขนาดนั้นนะครับ ทุกวันนี้ก็เหมือนยังมีปัญหานี้อยู่บ้างนะครับฟังจากลูกศิษย์หรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าความเข้าใจก็น่าจะดีขึ้นแล้วว่า มันเป็นอาชีพได้นะมันทำงานทำเงินได้นะครับ ทีนี้พอผมทำหนังสือทำมือ ก็เลยคิดชื่อนี้แหละ เอาคำว่า manga หรือการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราชอบนี่แหละนะครับ มันรวมกับซินแล้วก็มันพ้องเสียงกับคำว่า magazine ด้วย นะครับทีนี้การ์ตูนเรื่องนี้ที่มันชื่อ MangaSIN ด้วยก็คือผมก็เลยเอาคำว่า MangaSIN มาเล่นนะ มันก็เป็นเรื่องของยุค ดิสโทเปียนะตามท้องเรื่องในอนาคตที่แบบว่าการเขียนการ์ตูนเป็นเรื่องต้องห้ามครับ เป็นเรื่องที่มีแบบบัญญัติ ทางศาสนาในเรื่องนะครับในเรื่อง ว่าห้ามเขียนการ์ตูนอะไรเงี้ยคือเป็นบาปจริงๆอะไรเงี้ย นะครับตามแบบชื่อเรื่องเป็น big idea เนาะแล้วก็ผมก็แต่งเรื่องเป็นตัวเอกเนี่ยมันก็แบบคนที่อยากจะเขียนการ์ตูนเพราะนั้นมันก็เลยต้องแอบมาเขียนกันกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง เหมือนเป็นกลุ่มลับอะชมรมการ์ตูนนะครับ ต้องห้ามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องนี้คือการเป็นการนำเสนอไอเดียสำหรับการ์ตูนที่เขียนรวมกันซึ่ง ผมก็จำลองมาจาก การฝึกงานนี่แหละจริง character ทุกตัวในเรื่องนี้นอกจากตัวเอกนะครับ ก็คือเพื่อนๆน้องๆนักศึกษา นะครับที่มาเขียนการ์ตูนร่วมกันนี่แหละผมก็เอามาเขียนมันกึ่งๆแซวนิดนึง เพราะว่าไอเดียของทุกเรื่องที่เขียนเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆเรื่องที่เขาเขียนในเล่มจริงๆผมก็เลยตั้งใจว่ามันคือการ์ตูนเปิดเล่มนะครับคล้ายๆเป็นกึ่งๆสารบัญ ของเล่มซึ่ง ถ้าคุณอ่านเรื่องนี้ก่อนแล้วพอไปอ่านเรื่องอื่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรคล้ายๆคล้ายๆมีการเหมือน หยอกล้อกันนิดหนึ่งนะครับแล้วท้ายผมก็เขียนจนเสร็จแล้วนี่ก็เป็นการทำตัวหนังสือจนเรียบร้อยนะแล้วก็เล่มนี้เดี๋ยวใกล้จะวางออนไลน์แล้วแหละจะไม่ได้พิมพ์จริงนะครับจะเป็นฉบับออนไลน์และเป็นรูปแบบที่ทดลองทำขึ้นมาใหม่ด้วยในการแบ่งรายได้ตาม จากจำนวนหน้าจริงๆนะซึ่งเดี๋ยวก็คงจะโปรโมตต่อไป นะครับโอเคสำหรับ vlog นี้ก็ จบพอดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ ดูแล้วก็ หรือฟังกันมานะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ